สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้ป้าจะพามาดู ต้นไม้ตกแต่งจ้ะ ต้นไม้ตกแต่ง น้องสาวเขาซื้อมาประดับไว้ที่ หน้าบ้านนะจ๊ะ ป้าเห็นว่าสวยดีนะไม้ตกแต่งอันนี้ก็เลย ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูจ้ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ใบก็สวยนะใบสวยงามมากเลย เป็นไม้มงคลจ้ะ ไม้ตกแต่งบ้านไม้มงคล สวยๆนะพอเวลา ซื้อมาที่ว่า ใบเขา งามมากเลย เนี่ย ต้นกำลังพอดีเลยเนาะ ก็สวยป้าชอบเนี่ยสีแบบนี้จ้ะสีเขียวเขียวเข้มเข้มเขียวเขียวอะไรเงี้ยจ้ะ สมบูรณ์มากเลยจ้ะ ต้นของไม้ตกแต่งอะเนาะ เนี่ยจ้ะ ก็เป็นความชอบของ ป้าด้วยที่ว่าชอบต้นไม้นะแต่ว่าไม่ค่อยรู้จักชื่อของต้นไม้เท่าไหร่จ้ะ ถามน้องแล้วแต่ว่าน้องบอกแล้ว <laughs> ป้าก็ลืมก็ขออภัยด้วยจ้ะ พามาชมไม้ตกแต่งบ้านจ้าไม้ตกแต่งบ้าน ข้างๆบ้านนี้ก็น้องเขาก็ซื้อจ้ะซื้อต้นเนี่ยจ้ะ มา ปลูกไว้เป็นรั้วเนาะ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่า ก็สวยอยู่จ้ะ เนี่ยจ้ามาชื่นชม ไม้ตกแต่งสองต้นนี้สวย ชมความสวยงามของเนี่ยใบเขาจ้ะ ใบก็สวยงามมากเลย เนี่ยจ้าป้าก็ไม่รู้จะบรรยายอะไรให้แต่ก็ให้ชมความเนี่ยค่ะความสวยงามของไม้ ตกแต่งบ้านตกแต่งหน้าบ้านนะซื้อมาตกแต่งหน้าบ้านก็สวยเขามองว่าสวยดีป้าก็ ถ่ายให้เพื่อนๆพี่น้อง ชมกันจ้ะ สวยงามสวยงามจ้ะ ไม้ตกแต่งสวยงาม งามจริงๆจ้ะทุกคน ใบเขางามมากเลย เนี่ยจ้ะเขาถ่ายวนไปวนมาชื่นชมความงามของไม้ตกแต่งบ้านนี่ละจ้ะ ช่วงนี้ท้องฟ้าก็จะครึ้มหน่อยทุกคนฝนตกทุกวันเลยจ้ะ ท้องฟ้าครึ้มที่จันทบุรีแต่ว่าก็อากาศก็อบอ้าวนะบางทีก็ฝนก็ตกบ้างไม่ตกบ้าง แต่ว่าอากาศก็อบอ้าวจ้ะ ก็มาชมไม้ตกแต่งกันจ้านำเสนอวันนี้ น้องสาวซื้อมาตกแต่งบ้าน สวยจน อดถ่ายไม่ได้จ้ะทุกคน นี่ก็เป็นค่ะด้านข้างจ้ะทุกคนด้านข้างจะว่าด้านหลังไม่ใช่จ้ะ ด้านข้างจ้ะน้องก็ซื้อไม้เนี่ยจ้ะมาเป็นรั้วนะ มาเพิ่งซื้อมาใหม่ๆไงเขาก็ยังไม่ได้แตก นั่นยังไม่ได้แตกแบบว่า ให้ติดกันนั้นนะ อันนี้ก็จะปลูก